ท่านประธาน มูลนิธิไต่ฮงกงสุรินทร์นะครับ แล้วก็ ท่านหัวหน้าส่วนราชการและท่าน นายกองค์กรปกครองนายกอบตด่านนะครับ พี่น้อง ชาวกัมพูชาผู้ประสบภัยพิบัติทุกท่านครับ วันนี้ผมนายอำเภอ นายสุทธิโรจน์เจริญนศักดิ์นายอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ครับ มีความยินดี เป็นอย่างยิ่งนะครับที่ทางมูลนิธิ ได้มีความห่วงใยกับพี่น้องผู้ประสบภัยพิบัติ นะครับอัคคีภัยในครั้งนี้นะฮะ แม้ว่าทางมูลนิธิเองนะครับจะอยู่ถึงจังหวัดสุรินทร์แต่ว่าท่านก็ห่วงใยถือว่า พี่น้องเราก็ถือว่าเป็น พี่น้องชาวไทยนะครับ ร่วมเครือญาติเดียวกันนะครับที่อยู่ในพื้นที่ของตลาดช่องจอมที่ได้รับผลกระทบท่านก็ไม่ได้นิ่งนอนไม่นิ่งไม่นิ่งดู
ปิติยินดีแล้วครับแต่ถ้าท่านสะดวกก็เรียนเชิญได้นะครับทำบุญกุศลร่วมกันครับ หยิบเลยนะครับหยิบเลยนะครับแล้วก็เดินนะครับส่งให้กับผู้ประสบภัย นะครับ ขออนุญาตขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับไปยังทีมอาสาสมัครสาธารณสุขนะครับโรงพยาบาลกาบเชิงนำทีมโดยคุณมณีรัตน์พงษ์พัฒนาพรนะครับประธาน อาสาสมัครสาธารณสุขโรงพยาบาลกาบเชิงของเรานะ
ถุงลูกอ่ะเอาเอาไว้ให้นายก่อน
ครับให้ถุงยังชีพนายด้วยครับหนึ่งชุดนะครับตรงจุดนั้น นะครับขอบคุณหัวหน้าส่วนราชการทุกภาคส่วนนะครับขอบคุณท่าน รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสุรินทร์ของเราด้วยนะครับท่าน
ลองลงชื่อก่อนไม่เป็นไรใจเย็นๆลงชื่อยังเพื่อนลงลงชื่อให้เพื่อนหรือยัง
ธานีนามม่วงและคณะครับ
จองให้จอยช่วยได้
เออ
อ่ะจบกัน
เดี๋ยวได้ทุกจุดได้ทุกคนนะครับได้ครบครันนะครับตาม
ขอเป็นขอเป็นแต่ละอย่างก่อนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ารอบสองค่อยดูก่อนว่าจำนวนเพียงพอไหม
กำหนด ครับผม ครับ
เดี๋ยวพนักงานเราจะเพิ่งยกมาทั้งหมดเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่ง
ครับเอา
น่าจะครบแล้ว
ครับเอาชุดแรกให้ครบก่อนเนาะ นะครับส่วนที่เหลือนะครับเดี๋ยวเราจะคงไว้ดูอีกทีหนึ่งนะครับครบครันกันไหมครับ
เดี๋ยว
ครับ
สักครู่ครับนายเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตสักครู่ก่อน อ่ารามันเต้นมาไหนวันนะ คุณครับคุณครับ เชิญครับเชิญครับ คุณ คุณปัญญาคุณปัญญาคุณปัญญา